อ่ะเฉลย ไม่ครับนี่เนี่ยอุ ชาริยัง เนี่ยลงท้ายยังเนี่ยถ้าเดิมเป็นอุคลิใช่ไหม
ใช่
อีกลันอีทีริงฮะ อีทีริงใช่ไหมอีแล้วลงท้ายด้วยยังเนี่ยไม่มีพัดอื่นเลย
สัตมี
สัตตมี
สัตตมีอย่างเดียวเอกวจนะด้วย
เอกวัจนะ
วิภัตอื่นจะไม่มีเลย ต้องแปลว่าในใกล้ที่กันเมื่อในเพราะยาสถานเดียวเท่านั้นตัวใดตัวหนึ่ง จะแปลแห้งแปลด้วยไปโดยเสด็จ ผิดแง่แง่ผิดวิภัตเลยนะ ความหมายเพี้ยน นะ ดู ชันลี ทับเดินไปละ
ชลิ
ชลิ
ชันลีเมื่อกี้ลืมไปตะเกียบ นี่ก็เกตมาทั้งหลายทั้งทุกอ่ะ
อันนี้
อ่านว่า
ชลิ
จะเก็บมา
สะเก็ดไม้
เก็บไม้
สะเก็ดไม้
ทั้งหลายนะ
ทั้งหลาย
มันต้องทั้งหลายนะใครทั้งหลายบอก
นี่ผมก็เขียน
ลืมไป โอเคใช้ได้
มันได้
ถ้าเดินไปชันลิใช่ไหม
ทัน
ถ้าเกิดชันลิอันเดียวถ้าเกิดชันลีเนี่ยต้องมีทั้งหลายด้วยเพราะบังคับเลยใช่ไหม
จากเดิมชลิ ชลี ชลี ครับเนี่ยก็เขียน
ชันลิชันลิโยชันลี
ชลิชลิโยชลี
โอเคถูกต้องต่อมาแปลดันมา อุคริยัง ลงยังจำไว้เลย
อย่างช่องเจ็ด
อุคริยังสับเดิมเป็นอุคริ อีกาลในอิทิริง ลงยัง ต้องแปลทางเดียวอันว่าสะเก็ดไม้ทั้งหลายทำไม
ในหม้อข้าว
ในก็ได้ไกลก็ได้เอาไม่ว่าหรอกในใกล้ได้นั้นเนี่ย
ในหม้อข้าว
ในหม้อ
อยู่ในหม้อเลย
ในหม้อข้าว
ไก่หม้อข้าว
ไกลก็ได้
ในหม้อเลย
สะเก็ดไม้มันตกในหม้อข้าว
หม้อข้าวในใกล้ก็ได้
ในใกล้หม้อข้าว
อ้าว คารณิยาทับเดิมเป็น
มีแม่เลย
คารณี
การณี
อีกาลันในอีทีริงแยกยางนารี
อีลิง นารี
ลงยาง เอกวจนะแน่นอนอยู่แล้ว
การณียา
ตั้งแต่ตติยาวิภัตใช่ไหม
ช่
ตห้าวิภัตนะตติยาจตุถี
องสามถึงช่องเจ็ด
ปัญจมี ฉัตถีและสัตตมีห้าวิภัตทั้งหลาย
ตติ
เอกวจนะ
ตติตติปัญจ
ลงยางหมดเลย โอ้แปลไงปยาก็ด้วยโดยตามพระมีได้ไหม
เยอะแยะเยอะแยะ
อ่านว่าสะเก็ดไม้ทั้งหลายเอาไว้สะเก็ดไม้เลยใช่ไหมเห็นไม้ปะ
เก็ดไม้
ไม่บอกเขียนไม่ครบ
ทั้งหลาย
อันว่าสะเก็ด
หลาย
ในหม้อข้าว
ไม้ทั้งหลายในหม้อข้าว
ฉัตรถี
ด้วยโดยตามได้ไหมไม่ได้
ของ ง่ายที่สุด
แห่งของเมื่อ
แก่เพื่อต่อ
ของ
แก่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้นะ
แก่ก็พอไหว
อันว่าสะเก็ดไม้ทั้งหลายในหม้อข้าวแก่
ง่ายที่สุด
ไม่ไหว
ไม่ได้ ไม่เข้า
แก่ไม่ไหวแก่ไม่ดี
แก่เพื่อต่อเพื่อ เอาสะเก็ดไม้ทั้งหลายในหม้อข้าวเพื่อ
ไม่ได้เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เพื่ออะไร
เรื่องไม่ไหว
เพื่อยากเหมือนกันเพื่อก็ไม่ใช่ข้าวหรอก ปัจจมียิ่งไม่ได้เลยแต่จากเหตุอันว่า สะเก็ดไม้ทั้งหลายในหม้อข้าวจากหญิงแม่เรือนได้ไหม
ไม่ได้
แต่ไม่ได้มันไม่ได้หรอก มันได้ความหมายอะไรมันอะมันฟังแล้วมันได้แต่มันมีความหมายไหม
จากหญิงแม่เรือนเหมือนเอาไปฝาก
แต่จากเหตุ แต่แม่เรือนหม้อข้าวจากหม้อแต่ในหม้อข้าวแต่ แม่หญิงแม่เรือนเนี่ยมันไม่ได้
ไม่ได้
ชัตเทียแห่งของเมื่อก็ง่ายเลยหม้อข้าวเนี่ยเป็นของ หญิงแม่เรือน
ไม่เลย
พอฟังได้เอาสะเก็ดไม้ทั้งหลายในหม้อข้าว แห่งหญิงแม่เรือนของ
ของแห้ง
ใช้ได้แห่งของเมื่อได้ เมื่อก็ลำบากหน่อย ของ
เมื่อนี่ไม่ไหว
หญิง
เมื่อก็ไม่งาม
แม่เรือน
เมื่อก็ไม่ถูก
เมื่อก็ไม่งาม ก็ไม่ได้ความว่ามันจะใช้ได้ทุกตัวนะต้องคัดมาตัวสองตัวนั้นพอได้บางตัวพอใกล้เคียงตัวได้แห่งเมื่อแห่งของได้ใช้ได้ เอกวจนะด้วยนะไม่ใส่ทั้งหลายทั้งเลยเนี่ยผิด ดูวจนะวจนะเขาบอกเลยเนี่ยคารณิยา บอกวิพัฒน์บอกวจนะพร้อมเลยบอกลิงด้วย เห็นไหมสามอย่าง เอาไปอีกสี่อย่าง ไม่ใช่ธรรมดา บาลีตัวเดียวนะมีต้องส่วนประกอบตั้ง3-4 อย่าง อย่างน้อย3อย่างขึ้นไปซับหนึ่งเนี้ย ทุกตัวนะซับหนึ่งต้องมี3อย่างอย่างน้อย3อย่างอะไรลิง
ลิง
วิพัฒน์วจนะลิงวจนะวิพัฒน์
วัจนะ ลิงวัจนะ
3อย่างมาแล้ว ได้ใจความไหมเราก็ดูถ้าได้ใจความใช้ได้วิพัฒน์มันให้ไม่ให้ ต้องเข้าวิพัฒน์มันด้วยแล้วก็ใจความต้องได้ด้วยไม่ใช่ว่าไม่สนใจเข้าใจแต่เนื้อความอย่างเดียววิพัฒน์ช่างมันไม่ใช่นะเขาเอาวิพัฒน์มาเป็นหลักแล้วก็ต้องเรียบเรียงเนื้อความให้มันเข้ากัน ดูวิพัฒน์ก่อน ดูให้ขาดนะ วิพัฒน์นะอ้าวข้อที่สอง
มาตุลานี
ประธานละมาตุลานีแปลว่าอะไร
ป้านะ
ป่านี้
อันว่าป้า
ทั้งหลาย
ก็ได้ป้าทั้งหลายก็ให้ เพราะศัพท์เดิมเป็นมาตุลานีอีกันอยู่แล้วใช่ไหม อีมันได้ทั้งเอกะทั้งผู้เลย
ได้ทั้งสอง
อย่าใส่ทั้งหลายไม่ทั้งหลายไม่กิน ให้มาอย่างเงี้ยให้ได้ สองแง่สองมุม สองแง่สองง่ามเลย ได้สองอย่าง ก็ให้นะ ป้าอันว่าป้าทั้งหลายได้หมดไม่เป็นไรป้าอะไรเพราะเด็กมันหลายคน
แล้วดูก่อน
แต่ก็คนเดียวก็สามารถมีได้หลายคนได้ป้านะมีหลายป้าได้
ใช่
แล้วถ้าสมมติเอาดูก่อน
ไม่เป็นไร ฮะ
เอาดูก่อนได้ เพราะมัน
ดูก่อน
ก็เข้า
มันต้องลงอี
ช่อง
มาตู้ลานี้
มาตุลานี
อ่านแล้วปนะจะไม่ลงเสียงยาวจะลงเสียงสั้นหมด
มันมาตุลานีตัวสุดท้ายเลยฮะอปละนะ มันก็มาตุลานีเหมือนกัน
ก็ใช่ดิ ทั้งหลายดูก่อนหญิงไม่เหลือทั้งหลายเลย
ดูก่อนครับ
แต่ผมก็บอกข้างต้นเลยว่าเป็นประธานหมด ผมก็บอกแล้วไง
เปล่าพูดถึงว่าถ้า เรา
ได้ถ้าเนื้อความมันให้อ่านแล้วปนะคำเรียกร้องนะแน่หญิงไม่เลื่อนคำใช้คำพูดกันแต่ในที่นี้มันไม่มีการพูดกัน นั้นก็ต้องมีเครื่องหมายคำพูดเครื่องหมายเล็กนอกเล็กในคือพูดตอบโต้ตอบกันใช่ไหม ในที่นี้มันไม่ต้องขนาดนั้น มันเป็นไปไม่ได้ถึงอารัปนะมันไม่ยังไม่ถึงเพราะว่า มันยังไม่ได้เป็นเครื่องหมายคำพูด
มันคล้ายๆว่าถามว่าเพื่อรู้ว่าถ้าใช้อย่างนั้นได้
ได้ วิพัฒน์มันให้มันแปลได้ นะแต่ดูว่าเนื้อถ้าแปลอย่างนั้นเนื้อความมันจะไม่เข้าเลย เข้ายากอยู่ ต้องแปลว่าอันว่าป้า ไปอ้าวลงมา กุมารีนาง
เด็กหญิง
ศัพท์เดิมเป็น
กุมารี
กุมารี
นาง
อีกาลใน อิถีดิงแจกยังนารีอะไรเพิ่มมา
ช่อง
นาง
นาง
นางมีอะไรวิพัฒน์อะไรบ้างนาง
จตุ
จตุกับ
จตุถีวิพัฒน์ฝ่ายภูจนะและฉัตถีวิพัฒน์ฝ่ายภูจนะใช่ไหม
ฉัตรถี ฝ่ายพระพุทธ
ชัด
เพราะฉะนั้น จตุถีภูจนะก็ แก่เพื่อต่อ
มารีนาง
เพื่อต่อ
ทั้งหลาย
ต้อง
แห่งของเมื่อ
เอกพจนะ
ฉัตถีวิพัฒน์ภูจนะก็ แห่งของเมื่อทั้งหลายใช่ไหมเอาอันนั้นจะถูกก็แปลผันไป
แห่งของเมื่อ
ก็แปลแต่ตรงนี้มาดันมาหามันว่ามันจะเข้าไอ้ตรงนี้มันเชื่อมต่อระหว่างนี้วิพัฒน์ตรงนี้ควรจะเป็นจตุถีวิพัฒน์ หรือจะเป็นฉัตถีวิพัฒน์กันดีเชื่อมต่อระหว่างมาตุลานีกับ
แล้วมันก็
ตัวนี้ตอนระหว่างเชื่อมเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นะ
ต้องฝ่ายเอกพจนะด้วย
มันมีสองอันนะ จตุถีกับฉัตถีว่ามันจะเชื่อมตัวต่อตัวนี้ได้แค่ไหนนั่นก็ตัวเชื่อม สำเนียงอายะตานิบาตคือตัวเชื่อม
อ๋อ ไอ้นี่ต้องมีทั้งหลาย
จะแปลแก้เพื่อต่อหรือแห่งของเมื่อดีเพราะมันให้ทั้งสองอย่างใช่ไหม วิพัฒน์มันบังคับแล้วว่าจตุถีกับฉัตถีเท่านั้น วิพัฒน์อื่นไม่มีนะ มันบังคับแต่ว่ามาตุลานีเนี่ยพอแปลมาถึงตรงนี้ระวังมาตุลีมาถึงกุมารีนางเนี่ย คำเชื่อมต่อเลยควรจะเป็นวิพัฒน์อะไร คิดตรงนั้นไงเชื่อมต่ออันว่าป้า แก่ หญิง เด็กหญิงได้ไหมเด็กหญิงทั้งหลาย
ไม่ใช่
แก่เพื่อต่อ ก็ไม่ได้
ล็อก
แล้วลองเอามาดูอันว่าชัตถีล่ะ
แห่งของเมื่อ
อันว่าป้าของแห่งของ
แห่ง
แห่งของเมื่อแห่ง
ของ
แห่งก็ได้ของก็ได้
ของเด็กหญิง
อันนั้นไม่ดีไปอันว่าป้าของถ้าของก็แลพอหน่อยของแห้งก็ได้
ของเด็กหญิงทั้งหลาย
แห้งแลนานหน่อย
ของเด็กหญิงทั้งหลาย
ของ
ก็
เด็ก
ทั้งหลาย
หญิงใช่ไหม
หญิงทั้งหลาย
ต้องเด็กหญิงด้วยนะเพราะมีเด็กชายนะหญิง
นางก็ต้องทั้งหลาย
ทั้งหลายด้วยเห็นไหม
ต้องทั้งหลาย
วิธีดูอะ
ต้องทั้งหลายด้วยมีนาง
ถ้ามีนางก็ต้องทั้งหลาย
หนึ่งประการแรกดูวิพัฒน์ก่อนวิพัฒน์อะไรแน่นอน ดูวิพัฒน์มีปีตะกี้วิพัฒน์ของวิพัฒน์ก็ยกมาทั้งหมดเลย
ขออย่าลืมไอ้ทั้งหลาย
และดูสองดูคำแปลว่าเชื่อมต่อตรงนี้ระหว่างเนี่ยเชื่อมสนิทแค่ไหน นะเชื่อมสนิทไหมใช้ของในเพื่อใช้ของในสนิทกว่าอะไรอย่างนี้ก็อันว่าป้าของเด็กหญิงทั้งหลายนี่เป็นยัง
เนี่ยรู้เลยว่าป้าเป็นของ
ป้า เป็นของเด็ก
เป็นป้าของเด็กหญิงคนนี้
เด็กเนี่ยมันมีป้านี่ เข้าใจยัง
เด็กหญิงทุกคนต้องมีป้า
ป้าของเด็กหญิงทั้งหลาย
ต้องดูป้าเพื่อเด็กหญิง ป้าเมื่อเด็กหญิงมันจะเข้ากับป้าเมื่อเด็กหญิงก็ไปกันใหญ่
เพื่อทั้ง ของช่างไอ้ของ
เห็นไหม
ไอ้ของมันเข้ากับเพื่อน
ป้าก่อเด็กหญิง
ของมันเข้าดีที่สุดเอานะป้าของเด็กหญิงทั้งหลายชัดเจนเลยต้องแปลไหมเอานะป้าของเด็กหญิงต้องแปลไหมไม่ต้องแปลเลยโอ้ป้าของเด็กหญิงทั้งหลาย
ป้าก่อเด็กหญิง ไม่ต้องเลย
รู้เลยเด็กนี่เป็นป้าของผู้หญิง เด็กหญิงต่อมาเชื่อมต่อตัวนี้ ปะ ทะปะติ
อาปะติ
พระ
สัต
ปติ
ทะปะติสะศัพท์เดิมเป็นทปติ
ปะติ ปะติ
พระปติ
ช่างไม้
ช่างไม้อีกลันใน
ปุงลิง
ปุงลิงแจกอย่าง
ปุ่งลิงแก่อย่างฉับ
ยอดอย่าง
มูนี้
มุนิ
อีกลันแจกมูนี้จำมูนี้ให้ได้นะว่า
มุนิ
ต้นตระกูลของอีกลันในปุงลิงคือมูนี้
มุนิ
ถ้าอีกลันในอีกทีลิงอะ
อีกลานในอีกทีอีกลานในอีกที
นารี
รติราตี อีกลันในอีกทีลิงอะ
อีก เศรษฐี
นารี นารีนารี แค่นาลาย
นารีนาริโยนารี
และอีกลันใน ปุงลิงอะ
เศรษฐี
อีกลานใน
เศรษฐีต้องจำ
เศรษฐี
เศรษฐี
ให้ได้นะต้องไล่ขึ้นไล่ลง ต้องจำให้ได้นะ มันจะสับสนนะ แต่ต้องแจกเศรษฐีให้ได้ด้วย
และสักอะไรนะ
เศรษฐีซีโนเศรษฐีเศรษฐีซีโนเศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีว่าไป
อักอะไร
เศรษฐีโนเศรษฐีหนังอะไรเงี้ย
เศรษฐีเศรษฐีนีเศรษฐีเศรษฐีนาเศรษฐีเศรษฐี
ต้องได้ นารีนาริโยนารีนารีนาริโยนารีนาริเยนารีนารีนาริยังนาริโยนารีอะไรเงี้ยมียังมีอะไรว่าไปนะ
ยัง
ใส่ไปให้ถูก อ่ะ ลงอะไรเนี่ย
อีกตา
ดับเดิมเป็นทัพปติ ลง
สัสสะ
สะ
องศา
มีจตุถีพัดกับชถีพัดใช่ไหมสะเอกวจนะไปเอกวจนะ
สะ
แล้วก็มาเทียบดูอีก
จตุถีกับสัต
อันว่าป้าของเด็กหญิงทั้งหลาย มันน่าจะเป็นจตุถีหรือฉัตถี
ฉัตรถี
ฉัตรถีจะสวย
แห่ง ช่างไม้ของช่างไม้
แก่เพื่อต่อไม่ได้
เพื่อช่างไม้ ต่อช่างไม้มันได้เหรอ อันว่าป้าของเด็กหญิงทั้งหลายต่อช่างไม้มันได้เหรอ
ไม่สวย
แก่เพื่อต่อช่างไม้
ของช่างไม้
ตัดไปเลยนะตัดไปเลย
เห็นไหมก็ต้องเอา
จตุถีไม่ที
เพื่อก็ได้
ฉัตถี
ฉัตรถี
ฉัตรถี
แห่งของเมื่อใช่ไหม
แห่งของเมื่อ
เอาหน้าป้าของเด็กหญิงทั้งหลายแห่งช่างไม้ก็ได้ของช่างไม้ก็ได้
ผมก็เขียน เพื่อจังเพื่อ
ช่างไม้ เอกวจนะ ต่อมาทานิยังศัพท์เดิมเป็น
อานี
ธานีอีกาลันในอิทธิลิงแจกอย่าง
ตะตะไอ้
อี
นารี
นารี
อีกาลันนะธานีก็อีกาลัน
อีกรัน
รู้ดูธารีธานีก็อีกันก็แจกเหมือนนารี
นารีนารี
ออกลงยังเนี่ย
สัตต
ลงสมิง
สมิง
สัตตมีวิพาทไปเอกวจนะลงสมิงแล้ว
สมิง
รักษา
รัสอีเป็นอี
รัสอีเป็นอี
แปลงสมิงเป็น
แปลง
แก่สมิง
อย่าง
สมิงเป็นยัง
เป็น ยัง
จำได้ยังก็เป็นทานทำให้เป็นทานที่ยังถ้ายังแปลว่า
แปลงนะใช้แปลงนะ
นายใกล้ที่คันเมื่อในเพราะ
แปลง
ไม่ต้องเอาวิพัฒน์อื่นเพราะมีวิพัฒน์เดียว
ใช้แปลง
ก็ใส่เลยอะไรสุดในใกล้ที่เป็นเมืองเพราะใกล้เมืองก็ได้
ในเมือง ในเมือง
ใกล้เมือง
ใน
ใกล้เมืองก็ได้ในเมืองก็ได้
ในเมือง ได้หมด ในใกล้ที่ครั้นเมื่อไม่สวย
คันเมื่อเมืองมันไม่ได้นะ คันเมื่อในเพราะเมืองก็ไม่สวย
ในเพราะไม่สวย
ในเมืองอ้าว
ในเมือง
ในเมืองก็รู้ว่าโอ้ป้า
ที่
เด็กหญิงช่างไม้มันอยู่ในเมือง ความหมายเป็นอย่างนั้นชัดเจนไหม พอฟังรู้เรื่องใช่ไหม พอมีเท้า วิพัฒน์ต้องแม่นยำแล้วคำแปลจะมาเอง คำแปลก็คือเราดูคำแปลจากไหน
นี่เลยไม่ได้เขียน
ความเชื่อมต่อของแต่ละศัพท์เชื่อมต่อกันเนี่ย
ไม่เคย
ความเชื่อมต่อของศัพท์แต่ศัพท์ก็ดูคำแปลเอาคำแปลมาเทียบเอา เนี่ยมันจะเป็นเทียบถูกไม่ใช่นึกจะเอาตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่นะวิพัฒน์ถูกเอาวิพัฒน์ตรงนี้ไม่ใช่บางทีวิพัฒน์นี้ จะทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจเป็นของชัตถีก็ได้ จะเข้าใจผิดตรงนั้นอ้าวต่อมาข้อ3เมธาวินยังรัติยังปัญญายะมติรติโอ้โหยากหน่อยรติ ถ้าเดินเป็นรติแปลว่าอะไร
ความยินดี
ลงท้ายเป็นอันว่าหมดมาทาค่อยๆทันอันว่าความ
อันว่า ยินดี
ยินดี ต่อมาตัวเชื่อมอันว่าความยินดียินดีอะไร
มติง
มติงสับเดิมเป็นมติ
มติ
มติแปลว่าอะไร ความรู้
ความรู้
ลง อะไรเนี่ย
ลงอัง
ลงอังผู้ใหญ่พัดไปเอกวจนะ
เอกวจนะ
ติงไม่มีตัวอื่นเลยมีตัวเดียว มันมีไหมกะลาติงอะ
ไม่มี
มติงสับเดิมเป็นมติง อิงกะลันมันมีเหรอไม่มี อิงมาจากไหน มันแปลกไง
ติ่ง
ก็
มติงสับเดิมเป็นมติอิงกะลันแล้วลงอังอ๋ออิงเป็นติงเป็นติงอ๋อ
ลงอัง
มีตัวเดียวแหละมี
ก็ภาระติมันก็ไม่มี
พัดอื่นมีไหมที่ลงอังเนี่ย มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีหรอกไม่มีทุยพัดเอกวจนะด้วยไหม
มีแต่ ละ
ทุติยพัดไฟเอกวจนะ ซึ่งสู้อย่างสิ้นเอาตัวนั้นมา
ตลอด
ซึ่ง ความรู้
ซึ่งความรู้
สู้ความรู้อย่างความรู้สิ้นความรู้เอาดูอันว่าความยินดีอะไร
ซึ่ง
ซึ่งมันใกล้กว่าไหม ความยินดีสิ้นมันได้เหรอ
หมดสูไม่ได้
สู้ด้วยนะความยินดีสู้ความรู้ก็น่าจะได้เหมือนกันหัวใกล้เคียงถ้าสู้ก็พอไม่ว่าอะไร ซึ่งมันก็ดีกว่าเนี่ยว่าความยินดีซึ่ง ความรู้เห็นไหม เขาก็บังคับแล้วเขาไม่ได้แกล้งเลยว่าแปลต้องแปลไล่หลายหลักไม่ใช่หรอกเขาบังคับว่าทุยายพัดซึ่งเนี่ยมันจะมาแปลอย่างอื่นได้ไงแปลแห้งเป็นเมื่อได้ไง ใช่ไหมแปลว่าไหนได้ไหมไม่ได้วิพัฒน์ก็บังคับแล้วซึ่งสู้อย่างสิ้นทุยายพัด เอกวจนะเอาทั้งหลายไม่ได้ด้วยเห็นปะ เขาบังคับให้อยู่แล้วไม่ใช่แปลมั่วซั่วไป อ่ะต่อมาปัญญายะนี่ซับเดิมเป็นปัญญาอะไรอีกทีนึงแยกอย่างกัญญา
อัญญะอัญญะก็
นางสาวน้อย
โอ้ยตั้งแต่
งานสาวน้อย
ปัญญายะก็ห้าวิภัตติตั้งแต่ตติยาถึง
ตติ
สัตตะ
สัตตมีวิภัตติ ด้วยโดยตามพ่อมีแก่เพื่อต่อแต่จากเหตุแห่งของเมื่อ
ด้วยตามเมื่อต่อ เหตุประเทศแห่งเมื่อ
ในแก่ที่จะเดินเพราะ
ในแก่ที่เพราะ
เอาว่าตรงไหนดีวะ ก็ดูดิอันว่าความยินดีซึ่งความรู้ ในปัญญาได้ไหม
ปัญญา
ได้ในปัญญาก็ได้นะผมให้อิสระในปัญญาก็ได้ อ่านว่าความยินดีซึ่งความรู้แห่งปัญญาได้ไหม
เพื่อปัญญาได้ไหม
ได้นะ นี่กูได้นะเนี่ย ไม่รู้แต่อย่าพันนะโดยแต่ผู้มีนั้นแปลเข้าก่อนได้ อันว่าความยินดีซึ่งความรู้ด้วยปัญญา
ด้วยปัญญา
ความยินดีความรู้ด้วยปัญญาอย่าห่างไปนิดนึงแต่ด้วยก็พอได้แต่ว่าอะไรมันห่างไป
ซึ่งความรู้ เพื่อปัญญา
อันว่าความยินดี ซึ่งความรู้ แก้ความรู้ได้ไหมซึ่งความรู้แก้ปัญญา เพื่อปัญญาแก้เพื่อต่อปัญญาเนี่ยได้ไหม
เพื่อปัญญาเพื่อปัญญาแล้วก็เพื่อ
มันได้เหรอ
ก็เพื่อปัญญา มันมีความยินดี
ความยินดีซึ่งความรู้เพื่อปัญญา
ซึ่งความรู้ ซึ่งความรู้เพื่อปัญญา
เพื่อปัญญา
เพราะมีความรู้มีความยินดี
ความรู้เพื่อปัญญา ก็พอได้ไหมว่าอะไร
ก็เพื่อให้เกิด
อันว่าความยินดีซึ่งความรู้ ความรู้นี่มัน
ความรู้ก็คนมีปัญญา
แห่งปัญญา
แห่งปัญญา
ความรู้แห่งปัญญานี่มันได้ไหม
ได้ มันก็ได้
หมายความว่าไงความรู้แห่งปัญญาหรือว่าความรู้ของปัญญาแห่งปัญญา ความรู้เพื่อปัญญา
ปัญญา คนมีปัญญาเป็น
ให้ปัญญา
รู้นี่มันเพื่อปัญญาใช่ไหมปัญญานี่คือคนชื่อปัญญาใช่ไหม มีความรู้เพื่อคนปัญญาเนี่ยนะ
ยิน
ไม่ใช่
คุณปัญญาเนี่ย
ยินดีมาว่ามีความรู้
มหาปัญญา
ยินดีในความรู้
มหาปัญญา
อันว่าความยินดีซึ่งความรู้ในปัญญาก็ได้หนึ่ง
ในมหาปัญญา
แห่งปัญญาก็ได้ แห่งปัญญา ความรู้แห่งปัญญา
อันว่าความยินดีซึ่งความรู้ แห่งปัญญา
แห่งปัญญาได้ใส่ไปของปัญญาก็ได้ ใส่ของก็ได้
แห่งปัญญา
ความรู้แห่งปัญญา ความรู้ในปัญญาก็ได้ก็ไม่ว่าอะไรนะจะใช้ในก็ไม่ว่าเพราะว่าผมก็ให้พอได้ดู มันแปลเนื้อความได้อะ
มีมันตกได้ไงก่อน
แห่งเพราะว่าปัญญายะมันได้หลายวิภัตติไง
ลัทธิยัง
ซึ่งความรู้ในปัญญาแห่งปัญญาได้อ่ะลัทธิยัง
รัตมีอย่างเดียว
แง้มแง้มเลย
ลัทธิยัง
ลงยัง
มีอย่าง
ลัทธิยังถ้าเดินไปลัทธิอีกระในอีดีเรียเหมือนรัติความยินลัทธิอะ
มีตัวเดียว รัตติราตี
ก็สัตวีพัฒน์ในแค่นี้มันก็ต้องเป็น
ใน
ในลัทธิสิ
รัตติง
มันบังคับไปแล้วมันไม่ได้แปลอื่นได้เลยลัทธิยังเนี่ย
บังคับไว้ ในลัทธิ
อ้าวเมธาวีหนังก็บังคับเหมือนกันนะ
มีช่อง
มีสตานีก็
อันว่าความยินดีซึ่งความรู้แห่งปัญญาในลัทธิ
ใช้ช่องทาง
ของ ใช้ของดีที่สุด
ใช้
ในลัทธิของใช่ไหม
ของคนมีปัญญาทั้งหลาย
ของผู้มีปัญญาคนมีปัญญา
ของคนมีปัญญา
ของคนมี
ปัญญา
มีปัญญา
ทั้งหลาย
อันความยินดีซึ่งความรู้
ทั้งหลายใช่ไหม
ทั้งหลาย
ทั้งหลายด้วยนะเมธาวีหนัง
ทั้งหลาย ซึ่งความรู้แห่งปัญญาในลัทธิของคนมีปัญญา
ลงหนังด้วย แห่ง
ถ้าอย่างเนี้ยถ้าเกิดเราแปลสมมุติถ้าเราเอาในปัญญากับในลัทธิเนี่ย อันว่าความยินดีซึ่งความรู้ในปัญญาในลัทธิของคนมีปัญญา
ก็ในปัญญาในลัทธิของคนเนี้ย
ในลัทธิ
ไอ้ความรู้ยินดีความรู้คืออยากจะเรียนในลัทธิของคนมีปัญญา
ลัทธิของคนมีปัญญา
ในลัทธิเนี่ยอย่างปัญญาในปัญญาในลัทธิเนี่ย เข้าใจไหม ความรู้แห่งปัญญาในลัทธินี่ก็เหมือนกันความหมายพอๆใกล้เคียงกันพอไปกันได้ไง
มันไม่งงนะแต่อย่างนี้ ผมว่าอาจารย์อธิบายว่าไอ้อันเนี้ยนะควรจะใช้ของไอ้สัตมี พระบุพจน์หรืออะไรอย่างนี้
ไหนยังไง
สมมติ คำว่าเมธาวีนังเนี่ย ควรจะใช้ใน สัตมี ไอ้เพราะมันบังคับว่ามันจะต้อง
ใช่เมธานังก็มันต้องชัตถีวิภัตติอยู่แล้วแห่งของเมื่อก็ถูกแล้วไง
มัน
พระวจนะอยู่แล้วเนี่ย
จะต้องใช้ไอ้ช่อง พระหูวจนะ
ใช่พระวจนะ
ก็ต้องพูดอย่างนั้นไปเลยดีกว่าไอ้มาบอกเป็น ตัวคำแปลเพราะว่าคำแปลเนี่ยมันแปลได้ตั้งหลายตัว
ใช่ แปลได้หลายตัวแต่ว่าตัวแห่งปัญญาเนี่ยมันดีกับเพื่อน ในปัญญามันก็สูสี เราไม่ได้ว่าอะไร
ว่าถ้าอาจารย์พูดอย่างนั้นนะ พอคนฟังเนี่ยเขาจะได้อ๋อมันต้องใช้ช่องนี้กับช่องนี้อะไร เพราะทีหลังมันก็จะได้จำ
ใช่ใช่ ไม่มันคือไอ้ความหมายสื่อในแปลความหมายมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวอ่ะมันได้เลยสองอันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะมันได้ตัวเดียว ถ้าเป็นธรรมะอธิบายธรรมะมันเป็นได้อย่างเดียวมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอก ถ้าเป็นเรื่องเนื้อเรื่องท้องนิทานเป็นเนื้อเรื่องนะมันก็ต้องได้อันเดียวแต่ว่าในนี้ผมว่ามันเหมือนทำปัญหาเหมือนแต่งขึ้นเอง
ตอนนี้มันคล้ายๆว่าเรียนเพื่อรู้เนี่ย
เรียนเพื่อรู้ให้เรารู้ว่า ให้เรา มันมาสามารถเป็นได้หลายอย่างนะเรามันเป็นตรงช่วงนี้ได้ช่วงนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ให้รู้ว่ามันพอได้ความหมายมันได้เราก็ตัดสินใจว่าได้ไม่เป็นไร นะ อ่ะไปยกทัพสิ เอาตัวเดียวเองปัญญาอ้าว ชันลี
ชันลี
อันว่า
สะเก็ดไม้ทั้งหลาย อา อุคริยัง ในหม้อข้าว พระระนิยา ของหญิงแม่เรือน มาตุลานี อันว่าป้า
ป้า
อันว่าป้ากุมารีนางของเด็กหญิงทั้งหลายพระปฏิสะ ของช่างไม้ พานิยังในเมือง รัตติ อันว่าความยินดี มะติง
มติ
มะตึง
มาติง
ติง
มติ
ตึงเนี่ย
มะติง
ความรู้
ซึ่งความรู้
มาติง
ซึ่งความรู้
ปัญญา
ปัญญายะ
แห่งปัญญา
แห่งปัญญาลัทธิยังในลัทธิเมธาวีนังของคนมีปัญญาทั้งหลาย
ปัญญาทั้งหลาย รู้อย่าง มาว่าไงเข้าใจไหม ไม่ยากหรอก ง่าย
นิดเดียว
ง่ายนิดเดียวยากเยอะ
มันสำคัญว่า ไอ้คำแปลไม่รู้
ง่ายนิดเดียวยาก
ไม่ใช่หรอกสำคัญที่ว่าเราหนึ่งวิพัฒน์เราไม่แม่นมองแล้วไม่คาด
วิพัฒน์ผมว่าไม่เท่าไหร่นะผม
วิพัฒน์น่ะถ้าเราท่องได้นี่นะ
ไอ้คำแปลผมไม่รู้
ถ้าเราท่องวิพัฒน์ได้เนี่ยมันจะมาแต่ว่าถ้าเราไปเปิดหามันชอบหาเอ๊ะอะไรวะไปเปิดหาเนี่ยมันจะช้าตัดที่ใจดูช้ามากเลยแต่ถ้าอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับโอ้ยมันได้วิพัฒน์นี่เท่านั้น มันจะไปได้ไว มันตีความหมายได้ดีกว่าแต่ถ้าไปเปิดดูไปเจอตัวแรกเอาตัวนี้แหละ
ไอ้ที่มันนั่นเนี่ยมันท่องเนี่ยอย่างสมมติไอ้กรณียาเนี่ยมันมีตั้งสี่ช่องอะไรเนี่ย
ห้าช่องใช่แล้ว
ก็ไอ้นี่ก็ดูปุ๊บแล้วอย่างไอ้ยางตัวนี้ อ๋อมันมีตัวเดียว
ไม่หรอกเรารู้ตัวว่า
ไป
สี่ห้าช่องก็จริงแต่เราต้องรู้ทุกช่องว่าช่องนี้ไปด้วยตามพวกมีด้วยแต่แหกของเมื่อ มันจะมองแค่ตรงนี้ออกอันว่าใช่ไหมของในหม้อข้าวของมันจะพามาเองเลยรู้ว่า สำเนียงอายบัตรของไอ้ห้าวิพัฒน์ที่เหลือเนี่ยเรารู้เลยมันรู้แล้วว่ามันได้เข้าตรงไหน
ทีนี้ มันสำคัญอย่างเดียวไอ้คำแปลนี่ แปล มันแปลไม่รู้
ไว้มันจะเด้ออกมา แล้วเราแปลต้องจำภาษาไทยตรงนี้ด้วยเชื่อมต่อภาษาไทยเชื่อมต่อภาษาไทยถูกโอยภาษาไทยถูกทางก็มันก็จะมาเอง นะจะมาเอง
ใช่ มันรู้คำแปลอย่างเดียวมันก็
อย่างในก็แปลไม่ได้แล้วในแค่แต่เมื่อในหญิงไม่ได้เลย
ไม่ต้อง
ใช่ไหมอันหม้อเอาว่าเก็บไว้ในหม้อข้าวใน ถ้าวิพัฒน์ตัดทิ้งไป ด้วยโดยตามไม่มีเลยตัดทิ้งแต่ยาก็ตัดทิ้งไป เห็นไหมสองวิพัฒน์แล้วเหลือสามจากห้าเหลือสามแล้ว ด้วยโดยตามพวกมีมันแปลได้ไหมเนี่ย เก็บไปค้างในหม้อข้าวด้วยหญิงอะไรมันไม่ได้ แต่พอมีไม่ได้เลย เดี๋ยวมันตัดทิ้งแต่สองวิพัฒน์เนี่ยถ้ามีก็ไม่ได้ เหลือจตุถีปัญจมีชัตถี แก้เพื่อต่อ เห็นไหมทั้งหลายในหม้อข้าวแก้เพื่อต่อของหญิงแก้เพื่อต่อหญิงแม่เรือน มันจะเข้ากันไหมนะ เห็นไหมลำบากหน่อยถ้าเข้าก็เรียกว่าลงทุนมากเลยยัดเข้าตะเข้านะ แก้เพื่อต่อก็ตัดไปเจ้าถีก็ตัดไปแหละมันจะมีใต้ข้าวประเทศยิ่งยากใหญ่เลย อันเก็บไว้ทั้งหลายในหม้อข้าว แต่หญิงไม่เรือนจากไม่เรือนว่าเรือนไปได้มั้ยเอาได้มั้ย ยิ่งไม่เข้าใหญ่เลย
นี่มัน
ใช่ไหมมันก็เหลืออย่างเดียวโอ้ชัตถีวิพัฒน์มันบีบมาให้เรือตรงนี้
จำได้ ได้คำแปล
และชัตถีก็เมื่อก็ไม่ได้ด้วย ก็ใช้ได้แต่ว่าแห่งของเนี่ยพอได้สองตัว เห็นไหม ก็รู้มันห้าวิพัฒน์แต่ตัวที่จะมาใช้เชื่อมต่อแปลคำแปลเนี่ยเป็นแห่งของเมื่อด้วยตามพวกมีเนี่ยมันก็มีได้ตัวสองตัวแค่นั้นเอง เห็นไหม
อ๋อ
มีตัวเดียวด้วยซ้ำไป
มัน คล้ายๆว่าพอมันรู้วิพัฒน์แล้วเนี่ย ทีนี้มันยังไม่รู้คำแปลนี่มันสำคัญ
น่าดิ นี่มันไม่แม่นคำแปลสำเนียงอายตนิบาตเนี่ยอันว่าทั้งหลายซึ่งซึ่งทั้งหลายเนี่ยด้วยตามก็มีแต่จงเหตุ
ไอ้พวกนั้นมันนั่น
แก้เพื่อต่อ
แต่ทีนี้
แต่จงเหตุ
สมมติว่าอัคลิอย่างเงี้ย อุคลิอย่างเงี้ย โอ้ยมันแปลว่าอะไรอ่ะไม่รู้เนี่ย สมมติ
ไม้เราดูได้อุคลีเนี่ยก็ไปดูหม้อข้าวเขียนไว้
สมมติว่า
เราก็ดูแจ้
สมมติว่าอุคลิเนี่ยสมมติว่ามันแปลว่าลิงเนี่ยเราไปเขียนในลิงเนี่ยอ่ะมันเข้ากันไม่ได้นะ ใช่ไหมฮะมันเนี่ยมันต้องให้รู้คำแปลเนี่ยสำคัญก่อน
ไม่เราอันนี้ก็ ไม่เราก็เขียนคำแปลว่าหม้อข้าวพอเรารู้ว่าหม้อข้าวมาแจ้งกันเราก็ดูที่ลงยางเนี่ยเราก็ต้องแม่นด้วย
ก็เนี่ยมันเพราะมันคำแปลเนี่ย
มันเหมือนตัวไหนเนาะลงยางอ่ะนานิยังมันมีไหม แล้วตียางมีไหมเราก็ไปดูตัวนั้นไง แค่นั้นแหละแล้วก็ไปดูโอ้มันต้องมีแน่นอนลงยางเนี่ยมันมีพัดไหม
แต่ไอ้อย่างตัวนี้คล้ายๆว่าอ๋อพอดูพอมาเห็นตัวอย่างปุ๊บเนี่ยเพราะว่า อย่างน้อยๆก็เมื่อกี้เพิ่งเรียนมาเนี่ยรู้ว่าไอ้อย่างเนี่ยมันจะต้องมีช่องนั้นช่องเดียวอะไร ทีนี้มันไม่รู้ไอ้คำแปลอ่ะแหมมันไม่รู้จะไปแปล
ก็นี่ไงก็บอกให้จำไงมันต้องไปจำมาศัพท์ที่แจกเหมือนแต่ละตัวเนี่ยถ้าจำได้มัน ก็ดี ถ้าไม่รู้คำแปลก็แปลยากอะแปลยาก
นี่แหละมันถ้ามันไม่รู้คำแปลเนี่ยมันก็
เข้าใจนะ โอเค ได้
ถึงจะบอกเปิดหาคำแปลอย่างเดียว